เอาล่ะ ต้องขอโทษทุกคนด้วยเพราะว่าเมื่อกี้เราอารมณ์ไม่ดีอยู่ เพราะว่าไอ้สองคนน่ะที่มันด่าผม อ่ะแต่ไหนๆแล้ว ก็วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทช่องให้คนนี้มั่ง เราเมื่อวานเราโปรโมทให้อีกคนนึงแล้ว ตอนนี้เราจะมาโปรโมท อี พี ที่สอง อันนี้ก็เพราะว่าเขาทำเกี่ยวกับอะไร ผมก็ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ เพราะว่าช่องนี้เพราะว่าช่องนี้อาจจะทำเกี่ยวกับนี่เลย เออ แต่ผมก็อาจจะทำกลับด้วยเนาะ แต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย แต่ว่าผมก็อยากจะโปรโมทให้ทุกคนแหละ แต่ผมก็อยากให้มีกำลังใจให้ผม เออ ถ้าของผมเนี่ย ไม่อยากให้ใครว่าผมแหละ เชื่อผมสิ ผมก็อยากจะโปรโมทให้ได้ เออ เห็นหน้านี้ก็ใช้ได้อยู่เนาะ อืม เอาละครับ ก็นี่เราโปรโมทให้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ให้เขาด้วยนะ ถ้าใครอยากโปรโมทก็เดี๋ยวผมยกยกมือขึ้นเลย คนที่ด่าผมอ่ะจะไม่โปรโมทให้แน่นอน คนที่โปรโมทที่ใครที่ทำตัวดีที่อยากจะโปรโมทให้ให้ฉัน ก็เดี๋ยวโปรโมทให้ทุกคน เอาล่ะก็โปรโมทเป็น อี พี ที่สอง และเจอกัน บาย